ครับ ทีนี้เราจะย้อนกลับมา เรื่องเทคนิคอีกครั้งหนึ่งหลังจากเรา กลับไปเรื่องทฤษฎีแล้วก็เทคนิคในการใช้ทฤษฎีอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกโซโล่เนี่ยอย่างที่บอกอ่ะคือมันจะมีลูกมาตรฐาน อย่างที่แบบว่าน้องเนี่ยหรือมือกีตาร์ที่ อยากจะเล่นดนตรีประเภทนี้ไม่ควรจะมองข้ามเลยนะฮะ ลูกนี้อาจจะดูเหมือนแบบ ดูง่ายๆฮะแต่เวลาไปเล่นเข้ากับเพลงเนี่ย ค่อนข้าง ยากมากเลย เรื่องของ feeling นะฮะดนตรีประเภทนี้ อาทิเช่นลูกนี้ฮะ บางคนอาจจะไปเล่น แล้วแต่นะฮะจริงๆมันจะมาจากการใช้สไลด์ นะฮะ โน้ตที่อยู่แถวนี้นำมาใช้นะนี่คือ A7 นะฮะ โน้ตที่นำมาใช้ก็เป็น135เลย แล้วตัวเทคนิคเนี่ยปกติที่เราเล่นมาก่อนเนี่ยฮะเราจะเล่นจากแฟลต7ไปหาตัว8หรือไปหาตัวคอร์ดอะตัว octave ของมันก็คือตัว A นี่ก็จะได้อีกสำเนียงหนึ่ง ทีนี้มันจะมีอีกสำเนียงหนึ่งซึ่งถ้าสังเกตดีๆเนี่ย มันก็คือ เกิดจากคนที่ใช้สไลด์ หรือมันจะมาจากตัว6ของสเกล <laughs> มันจะดูลึกซึ้งกว่าอีกนิดนึง อาจจะเกิดจากการใช้สไลด์เนี่ย อย่างที่ผมบอกไปแบบหาต้นๆนะครับที่ลูกที่บอก ที่เราเบนแค่1/4เนี่ยนี่ก็คือมันมาจากสไลด์ตัวนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ สไลด์มันจะมาลักษณะไปรออยู่ตรง1/4นะ แล้วก็วิ่งเข้าหา1เลย บางคนถ้าไปใช้สไลด์ไปเลยบางทีมันก็ได้สำเนียงหนึ่ง ได้1 time นี่ได้โน้ตแค่2ตัวอันนี้ได้โน้ตหลายตัว มันจะฟังดูเพราะกว่า มันมีหลายๆโน้ตฮะอาทิเช่นแฟลต3เนี่ย ลองทดลองทีนี้เราก็ ไม่ตั้งใจว่าจะต้องเป็นสไลด์เราก็นำเนี่ยการเลียนแบบของสไลด์เนี่ยมาใช้ในสำเนียงเรา จริงๆเทคนิคมันเนี่ยมันจะค้างโน้ตตัวแฟลต7ไปหน่อยๆเนี่ย1/4เนี่ยนานกว่า ที่จะวิ่งหาตัว A เลยก็คือ เราก็ต้องฝึก feeling นี้ อีกแบบนะถ้าเป็นล็อกธรรมดาเพลงล็อกธรรมดา มันจะดันไปหาเลยก็คือเหมือนเราสไลด์นี่เนี่ย แต่ถ้าเป็นสำเนียงมีออกบลูหน่อยก็เป็น ถ้าเป็นล็อกเลย ถ้าเล่นเป็นสำเนียงล็อกแท้ๆเนี่ย คนที่ฝึกต้องฝึกแบบนี้ ให้ pitch มันไปตรงเลยทันทีเลย ไอ้ส่วนตรงนี้ใช้แค่เสี้ยววินาที จะเป็น ถ้าเป็นบลูเนี่ยมันจะไม่เล่นคู่อย่างนี้ มันก็เล่น อันนี้เป็นลูกที่เขาใช้ประจำเพราะนั้นพอมาบวกกับ ที่เราใช้สเกล A7 โดมินานเนี่ยก็เล่นตัว Arpeggio ทีนี้ถ้าเกิดไปเป็นสำเนียงของ A minor pentatonic ธรรมดาหรือ Dorian เนี่ย มันก็จะเป็น มันก็ใช้ได้อยู่แต่เราต้องรู้เทคนิคในการสไลด์นิ้ว แต่ถ้าเป็น A7 เนี่ยหรือ Dominant มันจะลึกซึ้งเนี่ยโน้ต มันออกเป็น แท้ๆเลย แต่ถ้าเล่น มาจาก แฟลต7มาหา1เนี่ยมันก็อีกแบบ อาจจะแบบดูทื่อๆนิดนึง ทีนี้มือกีตาร์ที่ ไม่ค่อยได้สังเกตเริ่มสังเกตฮะมันจะได้มีสำเนียงที่ดีต่อไป อีกหน่อยก็ฝึกดัน ทีนี้ การสไลด์การเป็นอะไรทั้งหลายเนี่ย มันไม่ค่อยมีแบบอะไรที่มันตายตัวบางทีก็ อันนี้เส้นเดียวกัน น้องๆก็ลองหาวิธีดูว่าตัวเองนี่ถนัดแบบไหนจะได้เลือกใช้แบบนั้นได้เลย ลองดูนะครับแบบฝึกหัดต่อไปครับ